สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ประเทศของเรายังคงมีฝนตกหนักค่ะก่อนที่ในวันพรุ่งนี้ฝนจะค่อยๆลดลงแต่ในช่วงเย็นถึงค่ำยังคงมีฝนตกเยอะได้อยู่ค่ะจากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้มีฝนตกยาวตลอดช่วงค่ะคุณผู้ชมเฉลี่ยร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ต้องระวังอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากนะคะส่วนพื้นที่ลุ่มเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันได้ทุกเมื่อค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกก็ยังไว้ใจไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมฝนจ่อตกลากยาวตลอดทั้งสัปดาห์เน้นตกหนักในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ทะเลคลื่นลมสงบขณะที่ภาคใต้ฟ้าไม่สางฝนค่ะยังคงตกกระจายร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่เน้นตกในฝั่งอันดามันค่ะเตือนนะคะจุดที่มีฝนบริเวณทะเลตอนบนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะเพราะฉะนั้นเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครึ่งวันเช้าแดดค่อนข้างดีค่ะคล้อยบ่ายฝนลงเม็ดร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ระวังปัญหาน้ำรอการระบายค่ะ คุณผู้ชมคะประเทศในเอเชียอย่างประเทศจีนก่อนหน้านี้ต้องเผชิญกับฝนตกหนักใช่ไหมคะแต่เมื่อฝนส่างซานะคะก็มีสายรุ้งทอดยาวค่ะในกรุงปักกิ่งแบบนี้ค่ะสายรุ้งแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าสายรุ้ง double rainbow ค่ะหรือว่าเป็นสายรุ้งคู่หาดูได้ยากนะคะและที่เห็นอยู่แบบนี้คือสมบูรณ์แบบนะคะก็คือทอดยาวตลอดทั้งท้องฟ้าทั้งสองฝั่งค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ